สวัสดีน้องๆครูคณิตศาสตร์มีคนถามว่าอยากให้ทำสื่อ เรื่องวงกลมนะ เส้นสัมผัสทำกับคอร์ดแล้วก็เท่ากับส่วนของ มุม ที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ดเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามที่รองรับด้วยคอร์ดนั้น ก็ใช้ GeoGebra Classic 5นะ ก็เปิดขึ้นมาก็ จัดการเอา grid ออกและคลิกขวานะคลิก grid คลิกแกนออกแค่นี้ แล้วก็ไปเอาวงกลมตัวนี้มาเนี่ยแล้วก็ดึงรัศมีพอประมาณ จากนั้นเราก็ซ่อนจุด B ไว้ตอนจุด B วิธีการซ่อนนะคลิกขวาแล้วก็ show object เราก็ไม่ต้องเอานะครับ ตรงนี้เราก็ล็อก วิธีการล็อกก็คือคลิกขวาก็ได้นี่ หรือไปตรงนี้ นะตรงกุญแจเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราเลื่อนไปเลื่อนมาได้เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ ขั้นต่อไปเราสร้างเส้นสัมผัส สร้างเส้นสัมผัสเส้นสัมผัสจะต้องตั้งฉากรัศมีใช่ไหมเราก็ตั้งจุดขึ้นมาจุดหนึ่ง เส้นสัมผัสลองดู ลองเลื่อนจุดดูอยู่บนเส้นรอบวงไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากเส้นรัศมี อย่างนี้ หนึ่งเส้น นะครับ เส้นสัมผัสจะต้องตั้งฉากคอร์ดแล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากนี่เลยนี่มีเส้นตั้งฉากนะ เส้นตั้งฉาก นะครับ ก็ จุด เส้นตั้งเส้นตั้งฉาก ขั้นตอนต่อไปเราก็สร้างเป็นมุมตาม สามมุม สามเหลี่ยม นะครับจุดนี้จุดจุดนี้จุดนี้ แล้วก็สร้างเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา สร้างเป็นสามเหลี่ยมส่วนรัศมีนี้เราไม่ต้องการใช้เราก็คลิกขวา แล้วก็ซ่อน Object เรียบร้อยนะครับ การทำมุมว่ามุมไหนเท่ากับมุมไหนก็คือมุมนี้ถูกไหม มุมนี้เท่ากับมุมนี้ทีนี้เวลาสร้างมุมเนี่ยเราต้องมีจุดอ้างอิงนะครับอ้างอิง สร้างสองจุดเลยจุด F กับจุด G นะครับจุด F จุด G วิธีสร้างมุมก็มาตรงนี้คลิกขวา มุมมันเล็กเราสามารถคลิกตรงนี้นะคลิกตรงนี้นี่ แล้วก็ไปคลิกที่มุมให้ใหญ่ขึ้นคลิกขวาให้ใหญ่ ปรับสไตล์คลิกขวารอสักครู่หนึ่ง ปรับสไตล์ตรงนี้นะครับ สไตล์ก็เอา เปอร์เซ็นต์ไซส์ใหญ่ๆ60 60แล้วก็ basic ก็เอาแค่ value เฉยๆนะ เป็นมุมเฉยๆในมุม51 ลืมไปอันนี้เราก็ต้องตั้ง วิธีการทำให้เป็นมุมจำนวนเต็มจะได้เห็นชัดเป็นทศนิยมคิดแล้วยุ่งยาก option by rounding เป็นศูนย์ตำแหน่งมุมตรงนี้5ตรงนี้51นะครับ แต่มุมตรงนี้ก็ต้อง51ใช่ไหมแล้วก็ ไปตั้งมุมตรงนี้51เหมือนกัน ไม่ต้องไปทำเวลาจะทำอะไรต้องไปคลิกตรงนี้หรือไม่กด escape ก็ได้นะ ให้เมาส์มันอยู่ที่ move เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ ไปเอาแปรงหาสีมาคลิก คลิกนี้คลิกนี้มันจะได้เท่ากัน51ส่วนมุม G C D เนี่ยก็เท่ามุมกับ C E D ถูกไหมเราก็สร้าง เป็นมุมขึ้นมาอีก วิธีสร้างมุมต้องเอาแขนขวาก่อน ลงมาที่มุม นะครับ ไปหน้าสีมา อันนี้59ตรงนี้แขนขวาของมุมจุดปลายมุมนะเอาเราเริ่มที่แขนขวา นะหรือ อย่างนี้ก็ได้นะคลิกดู ที่จริงคลิกมุมก็ได้นะคลิกด้านก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกันเนี่ยคลิกด้านนี้ไหมสะดวกไหม ก็อันนี้ก็คลิกตรงนี้ ไม่ใช่ดิมาเริ่มตรงนี้ก่อน ไปคลิกที่ต้นแบบ คลิกที่ต้นแบบเรามาแปลงหน้าสี นำมาที่ต้นแบบแล้วไปที่ปลายต้นแบบ ตรงนี้เราก็ทำสีให้เป็นสีต่างๆได้นะวิธีการทำตรงนี้ ไปตรงนี้ คลิกมันทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่มีเราก็ไปที่ color ตรงนี้ นะ color แล้วเป็นสีชมพูก็ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นสีชมพูโอเคนะ สีชมพูเท่ากับสีชมพูนะ ทีนี้เราสามารถเลื่อนได้เนี่ยเลื่อนได้ นี่73 73นะตรงนี้ ปุ่มมันใหญ่เท่าถ้าเราสามารถปรับขนาดได้ โอเคไหม ก็ตรงนี้มาตรงนี้ เลื่อน ปุ่มเล็กๆเสร็จแล้วก็แปลงทาสีมา บอกเจอปุ่มใหญ่ๆแล้วน่าเกลียดแล้วก็ปรับอย่างนี้ เห็นไหมมันก็ได้จุดเล็กๆสวยงาม นะครับ นะจะให้เด็กดูว่ามุมนี้ มุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด เท่ากับมุมที่ รองรับด้วยคอร์ดนั้นเห็นไหม ให้จำเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่มุมแย้งนะให้บอกเด็กนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ